เกี่ยวแล้วครับข้าวเจ้าหอมสยามครับแปลงนาสาธิตต่อเอกที่วัดครับออนซอนอีสานภูพานบ้านเรา
ได้กำลังไหล
เกี่ยวด้วยมือครับผมโอ้สุดยอดเลย ทั้งเฮ็ดไรวันทั้งเฮ็ดโอนอน
โอ้ยเอ็ดไปหมด
โอ้ยังให้แล้ววันเดียวเลยครับ
นายจ้างสั่งแบบไรเอ็ดไปหมด
เกี่ยวในระยะพับพึง ข้าวเจ้าหอมสยามข้าวเจ้านาปีข้าวเจ้าไว้แสงครับ ที่กำลังมาแรงในขณะนี้ โอ้ สุดยอดเลยทีมงานเนี่ย
ยกให้ข้าวเบิ้งในนางทวงข้าวหัวน่ะ
ทีมงานพ้นแพงนำทีมโดยป้าโจเนาะ มีแต่ผู้สาวได้เด้อ
โอ้ก็มีแต่ผู้สาว
ผู้ชายบ่เอาเลยทีมงานเนี่ย
ทีมงานมีแต่ผู้สาวล้วนๆเลย
สาวล้วนๆเลยโอ้
สาวเนี้ยก็ นี่สาวเนี้ยก็น่าเย็นวะเมื่อกี้น่ะ
โอ้สาวติมก็มาเนาะเนี่ยสาวติมป้าตัว เอาอีกสามสิบนาที แล้วทันทีเลยบาทเนี่ย ทั้งเฮดโอทั้งเฮดรายวันครับผม อยากให้แล้ววันเดียวจบ โอ้ลักษณะลวงอุดโตดเอเต้นครับ โอ้ ครับ ข้าวเจ้าสายพันธุ์ใหม่ครับผม
อีกสามสิบนาทีนะมือทันที
แปลงนาสาธิตเป่าเอธิวัฒน์ครับพิกัดภูพานบ้านเราครับผม ทำการเกี่ยวมือครับวันนี้เสร็จวันเดียวครับ
โอ้ยอยู่น้ำเดียวแล้วตั้งคู่เดียวกันนะกัน
เฮ็ดทั้งโอทั้งทั้งรายวันครับทีมงานนี้ โอ้ป้าดีก็มาด้วยเนี่ยเนาะ
ป้าดีก็มาได้นี่
เจ้าของไร่ฟาร์มก็มาเลยธรรมดาเลยเลย
เขามาเกี่ยวข้าวได้ปะนุ้ยเอ้ยบนุ้ยห่วงข้าวนี่ จบก็จบแต่แท้ จบแล้วเขาเจ้าบ่อยากได้บ่พันนี่ บอกปะนุ้ยบ่น่ะ ปะนุ้ย โอ้
เอาอีกสามสิบนาทีกันแล้วโอ้ดาวโอ้อันนี้เป็นงานโอครับโอ้เข้าพอเกี่ยวในระยะพับพึงเนาะเพิ่นว่านี่แหละ ข้าวเจ้าหอมสยาม ข้าวเจ้าสายพันธุ์ใหม่ครับได้ผลผลิตมากกว่าข้าวเจ้าหอมมะลิ สองจุดหนึ่ง เท่าครับ
น้อยบ่
แปลงนาสาธิตเป่าเอกที่วัดออนซอนอีสานภูพานบ้านเราครับ ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณและสวัสดีครับ